ขอต้อนรับเข้าสู่ YOLO ครับ คุณจำตู้เกมที่อยู่ในห้างได้ไหมครับ Tekken Street Fighter ตอนนี้ Roblox จับเกมนั้นเข้ามาไว้ใน Roblox เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเกม Azure Night Sky นะครับผม ลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าเวอร์ชันนี้เป็นแค่เวอร์ชัน beta นะครับ หลาย ๆ อย่างอาจจะยังดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ยังไงถ้าอยากเล่นผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ฮะ แต่จะเล่นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกัน มา อันดับแรกครับ เข้าไปที่โหมด Training ก่อนก็ได้ หรือว่าใครอยากเล่นเลยก็คือไปที่ Versus นะครับ ใน Training นะครับ มันจะมีตัวละครที่เขายัง develop ไม่เสร็จนะครับ เราสามารถเลือกตัวละครได้จากมุมนี้นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ อ่า ลองเลือกสักตัวก่อน เป็นตัวนี้ก็ได้ โอ๊ตเหรอ ลองดูครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เราเลือกสีนะครับ มี สอง สี นี่ ลองเลือกสีนี้ดูก็ได้ปึ๊บ แล้วก็ให้เลือกฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเป็นตัวไหน อ่ะ สมมติว่าเป็นกรันเหรอ นั่นสิ แสดงว่าเขายังไม่ได้ match อะไรเท่าไหร่ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าการต่อสู้นะครับผม เวลาตีนะครับ จะใช้ตัว U ตัว I ตัว O นะครับ เรียงกันเป็นแถวเลย U I O แล้วก็มีตัว P ที่เอาไว้เป็นท่า special ที่ใช้คู่กับ U I O นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู นี่ ถ้าเกิด U ก็คือต่อยแบบเบา ฟันแบบเบานะครับ เอ่อ I ก็แบบหนักขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัว O ก็จะเป็นตัวตีแรงสุดเป็น hard attack นะครับ heavy attack นี่ เราจะสามารถปล่อยพลังโดยการกดล่างหน้าแล้วก็ L ล่างหน้า L นี่จะปล่อยพลังได้ หน้าล่างหน้าตี นี่จะเป็นหมัดมังกรนะครับผม ล่างหน้า Special อ๋อ ล่างหน้า Special ปล่อย Special แต่ว่าการที่จะปล่อย Special ได้ต้องมีนี่ก่อน ต้องมีหลอดพลังข้างล่างนะครับผม ตอนนี้เราได้พลังเต็มแล้ว เรากดหน้าล่างหลังแล้วก็กด Special นี่นี่คือห้า Ultimate ชัวร์เลือดลดไปเศษหนึ่งส่วนสามหลอดเลยนะครับ โอเค ไปสู้กับคนจริง ๆ บ้างดีกว่า อ่ะอย่างนี้เขาเรียกมาปุ๊บ เราจะไปไหม ชุบ เพื่อนเราเรียกแล้ว เราก็ไปกับเพื่อนบ้างนะครับ มาเพื่อนมา พร้อมเล่น ก็คือมาเข้าที่ตู้นะครับ รอคนวิ่งมา ไม่งั้นเราก็เข้าเกมไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ไปจอยในเซิร์ฟเวอร์หลักอีกทีหนึ่งนะผมว่า มาไหม ไม่ไป ไปแล้วไอเชียสิงคโปร์ single player server โอเค อ่ะคราวนี้เรามาลองเล่นกับคอมก็ได้ ถ้าเขาถ้าเราเข้าคนเดียวเราก็สามารถเล่นกับคอมได้เหมือนกันนะครับ ก็ตัวเดิมเนาะ เป็นด่านไหนเลือกได้ เอาด่านนี้ไหมสวยดี นี่นี่นี่ Stripe เหรอ โอเค โอ้ ตีตัวเดียวกันนะครับ โอ้ อ๋อ เราอยู่ตัวด้านซ้าย โอเค โอ้ บอทมันจะเก่ง เอ้า เอ้ย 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 บอทไม่ออมมือให้เลย เอ้ย หน้าล่างหลัง เอ้ย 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 ปล่อยพลัง ตี ตีอึ๊บ ปล่อยพลัง ปล่อยพลัง เอ้ย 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 เอ้า เอ้ย ตายแล้วหนึ่งรอบ โอ้ เออ ต้องยืนฝั่งนี้ ด้านถนัด บอทอ่อนให้หน่อยสิ โอ้ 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 ตายแล้ว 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 หน้าหลังหน้า โอ้ บอทเล่นเก่งเกิน ยูเอายู ยูเอายู โอ้ เรียบร้อย พังเรียบร้อยนะฮะ อ่า ใครที่ฝีมือน่าจะดีกว่าผมนะ ก็แนะนำให้มาแก้แค้นให้ผมด้วยแล้วกัน เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สำหรับเกมใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe ไว้อัปเดตนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย